เดี๋ยวผมจะขอเสี่ยงเลขธูปจากปู่นะครับ ขอเลขขอโชค ขอลาภจากปู่ของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสาม ว่าปู่จะให้โชคไหมงวดนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนะครับ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้พรให้เลขออกมาตรงๆที่เถิดของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามให้เลขธูปนี้ออกมาตรงๆให้คนเขาได้มาหาปู่มากราบไหว้ปู่ได้หลายได้ปู่เด้อสาธุสาธุ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปนะครับ ก่อนที่จะรอเลขธูปเดี๋ยวผมขอเขย่าเซียมซีนะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีนะครับขอโชคขอลาภจากหลวงปู่ งวดนี้ ขอตรงๆเลยให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้เลขในเซียมซีนี้ออกมาตรงๆของวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสาม ให้ปู่ให้โชคด้วยเถิดปู่ หมายแรกครับ เลข หกนะครับ ไม้แรกไม้ที่เห็นก็คือเลขหกนะครับ ชัดปะ
ชัดเนี่ยเออ พูดด้วย
เซียมซีไม้แรกนะครับ เลขที่ได้คือเลขหกนะครับ เดี๋ยวมา เสี่ยงครั้งที่สองนะครับว่า จะได้หมายเลขอะไร ครั้งที่สองครับเลขที่ได้คือ หนึ่ง เจ็ด ชัดปะ เซียมซีครั้งที่สองครับเลขที่ได้คือหนึ่ง เจ็ด ครั้งแรกได้ เลขหกครั้งที่สองได้หนึ่ง เจ็ด ลุ้นนะครับกับเซียมซีของหลวงปู่ อยู่ที่กระท่อมหลวงปู่นะครับ รอลุ้นครับว่าว่างวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามเลขจะออกอะไรเซียมซีครั้งแรกครับได้เลขหกครั้งที่สองได้หนึ่ง เจ็ด รอลุ้น โชคกับหลวงปู่นะครับที่กระท่อมหลวงปู่สวง ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้เลขเซียมซีออกมาตรงๆด้วยเถิดปู่ ลุ้น กับเลขธูปนะครับ รู้สึกว่าจะออกมาแล้วครับ เลขแรก เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เลขธูปตัวแรก ได้มาแล้วนะครับออกมาแล้วครับเลขธูปตัวแรก เลขที่เห็นอยู่ก็คือ เลข เก้านะครับ เลขธูปตัวแรกนะครับเลขที่ได้ก็คือเลขเก้านะครับ เลขธูปจากกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับงวดนี้ เลขธูปตัวแรกครับคือเลขเก้าเลข เซียมซี ครั้งแรกได้เลขหกเลข เซียมซี ครั้งที่สองได้หนึ่งเจ็ด รอลุ้นเลขธูปตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ฝันเห็นหลวงปู่ด้วยครับ หรือว่างวดนี้ปู่จะให้โชคอีกครับงวดนี้ รอลุ้นนะครับรอลุ้น ติดตามงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสาม กับเลขกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับงวดนี้ สาธุสาธุสาธุขอให้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภให้พรกับเลขงวดวันที่หนึ่งด้วยเถิด หนึ่งธันวาได้ปู่เด้อ ขอตรงๆให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เด้อปู่เด้อ มาแล้วนะครับเลขธูปตัวที่สองครับ ลุ้นเลขธูปตัวที่สองครับตัวแรกคือเลขเก้านะครับ ตัวแรกคือเลขเก้าตัวที่สองคือ เลขสองนะครับ เก้า สองนะครับ แต่สังเกตด้านหลังไหมครับเหมือนมีเลขอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอีกแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามนะครับว่าปู่จะให้เลขทูปนี้ได้เลขอะไร รอลุ้นนะครับกับเลขตัวที่สาม กระท่อมหลวงปู่นะครับ เลขธูปตัวแรกเลขเก้าเลขธูปตัวที่สองเลขสอง เลข เซียมซี ครั้งแรกได้หก เซียมซี ครั้งที่สองได้หนึ่งเจ็ด รอลุ้นเลขธูปตัวที่สามนะครับ แต่เหมือนเหมือนว่าหลัง เลขเก้าบนเลขสองเหมือนจะเป็นเลขหก ชัดๆเลยครับ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สามครับสักครู่ ตอนนี้ไฟสวยมากเลยครับควันออกอย่างเยอะเลยครับลุ้นตัวที่สามนะครับ รอลุ้นเลขธูปเลขเซียมซีกับกระท่อมหลวงปู่นะครับงวดนี้ ว่าปู่จะให้โชคอีกไหม รับรองครับงวดนี้มีขนลุก ขนลุกจริงๆครับ ไม่เชื่อ ดูครับ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมมาทุกครั้งขนหัวลุกแล้วครับนี่ สงสัยมืดแล้วครับ ตอนนี้ รอครับรอเลขธูปกับเลขเซียมซี เดี๋ยวให้ดูไก่นะครับ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ครับเป็นไก่นำโชคเงินนำโชคทองครับคู่ใหญ่ คู่ที่สอง วันนี้มันมาดครับ ไก่เขียวมรกตครับ ผมตั้งชื่อว่าถุงเงินกับถุงทองนะครับคู่นี้ มาคู่เป็นคู่บุญคู่บารมีของ โชคเงินกับโชคทองนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ หนักด้วยครับน้ำหนักไม่ต่ำกว่า หกสิบกิโลแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูป กับเลขเซียมซี กับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามกับกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภกับหลวงปู่ ขอบุญบารมีหลวงปู่ให้โชคให้ลาภให้พรกับงวดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ มาแล้วครับเลขธูปตัวที่สามครับมาแล้วครับ มาแล้วนะครับเลขธูปตัวที่สามกับกระท่อมหลวงปู่นะครับ ตัวแรกได้เลขเก้าตัวที่สองได้เลขสอง ตัวที่สามได้เลขศูนย์ครับ เก้าสองศูนย์ นี่คือเลขธูปจากหลวงปู่นะครับงวดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสาม ลองดูชัดๆครับ เก้าสองศูนย์ครับงวดนี้ แต่ด้านหลังเลขสองครับบนหัวเลขสองเป็นเลขหกครับชัดมากเลยครับ แต่บางคนมองก็จะมองว่าด้านบนเป็นเลขเก้าด้านล่างเป็นเลขห้า เพราะว่าหางเลขเก้ากับหัวเลขสอง มันเหมือนเป็นเลขห้า
เก้าเก้าห้า
แต่ผมมองเป็น
เก้าห้า
เก้าสองศูนย์หรือจะเป็นเก้าห้าศูนย์ แล้วแต่มุมมองนะครับ
เก้ากับหกกลับหัว
แต่เลขหกด้านหลังนะครับแปลกตรงที่ว่าตรงที่เป็นเลขหกนะครับ คือเลข เลขหกมาจากไหนครับ เลขธูปนะครับ เก้าสองศูนย์เลขเซียมซี ครั้งแรกได้เลขหกครั้งที่สองได้หนึ่งเจ็ด ของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสาม ขอหลวงปู่ให้โชคให้ลาภให้เลขงวดนี้ออกมาตรงๆของงวดวันที่หนึ่งด้วยเถิดปู่ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ได้โชคได้ลาภ กับหลวงปู่ ด้วยเถิดขอบารมีหลวงปู่ให้โชคให้ลาภให้เลขงวดนี้ออกมาตรงๆ ของงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกสามด้วยเถิดปู่ ขอปู่เลยล่ะเด้อ ขอปู่เลยดะ ปู่ให้ในเด้องวดนี้เด้อปู่ สาธุสาธุสาธุ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่มีโชคมีลาภ กับ กระท่อมหลวงปู่นะครับ สาธุสาธุสาธุ ตอนนี้นะครับ ผมได้ขอโชคกับหลวงปู่เรียบร้อยนะครับ ทั้งเลข เซียมซี และก็เลขธูป ของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสาม เลข เซียมซี ครั้งแรก ได้เลข หก ครั้งที่สองได้เลขหนึ่งเจ็ด เลขธูปของหลวงปู่ เลขตัวที่หนึ่งคือเลขเก้าตัวที่สองคือเลขสองตัวที่สามคือเลขศูนย์ เลขธูปเก้าสองศูนย์ เซียมซี ได้หก หนึ่งเจ็ด กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภให้พร กับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ ตอนนี้นะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่าเวลานี้ประมาณจะสิบ แปดนาฬิกาแล้วครับ เริ่มจะมืดแล้วครับ วันนี้ก็ได้นำไก่มาถวายหลวงปู่นะครับคู่หนึ่ง ไก่เขียวมรกตนะครับ ขอเรียกว่า ถุงทองและก็ ถุงเงินนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามมาขอโชคกับหลวงปู่เรียบร้อยนะครับ เลข เซียมซี ที่ได้ก็คือ ครั้งที่หนึ่งได้เลขหก ครั้งที่สองได้เลข หนึ่งเจ็ด เซียมซี หกหนึ่งเจ็ด แล้วก็เลขธูปนะครับ ได้เลขเก้า สอง ศูนย์ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางถ้าหลวงปู่ให้โชคก็คือให้โชค งวดนี้ขอบุญบารมีหลวงปู่ให้โชคให้ลาภให้เลขของงวดวันที่หนึ่ง ออกมาตรงๆด้วยเถิดปู่ เพราะว่าทุกคน พึ่งบุญบารมีหลวงปู่เยอะ และก็ทุกคนก็ศรัทธาหลวงปู่ สาธุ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  ให้ปู่ให้โชคให้ลาภด้วยเถิดสาธุ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภแล้วก็เฮงๆกับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกสามกับกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับใครจะมองว่าเป็นเรื่องงมงายหรือว่าไม่เชื่อหรือไม่ศรัทธาก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวยมากครับ งวดนี้หลวงปู่จะให้โชค แสงเทียนลำลีลำไล งวดงวดนี้ลุงเซียมซียังครับ
เซียมซีได้ หกหนึ่งเก้าโอ้หกหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด
พอแล้วครับได้แล้ว ลุงเซียมซีครั้งแรกได้ได้เลขตัวไหนครับ
ครั้งแรกได้หนึ่งเจ็ดครั้งที่สองก็ได้เลขหกเลขหกก็เหมือนเลขเก้านะ ผมว่าเก้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนี่นะ
โอ้ สาธุค่ะ
ตอนนี้นะครับ ผมเจอตุ๊กแกครับ ครั้งก่อนที่ว่าได้สามตัวตรงนะครับผมก็เจอตุ๊กแกนี่แหละครับ แต่งวดนี้ผมเจอจังๆนะครับตัวตัวเป็นๆเห็นเห็นชัดๆเลยครับ งวดก่อนผมเห็นแค่แวบๆนะครับ งวดนี้ผมเจอตัวจังๆตัวใหญ่ๆงวดนี้เพิ่นดอกไม้เห็นเลยนะครับอันนี้ หรือว่าผมมารบกวนเพิ่นเนาะ แต่งวดนี้ครับ เจอตุ๊กแกตัวจังๆครับ งวดก่อนที่ว่าได้ศูนย์ห้าหนึ่ง สามตัวตรงครับผมก็เจอ แวบๆหลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นแต่งวดนี้ครับผมเจอตัวเป็นๆจังๆตัวจังๆเลยครับ หรือว่าปู่จะให้เลข ตรงๆอย่างงวดนี้ สาธุสาธุสาธุขอปู่ให้โชคให้ลาภให้พรให้เลขเด็ดงวดนี้ออกมาตรงๆด้วยเถิดปู่ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณสิบ แปดนาฬิกากว่าๆแล้วครับ สวยมากเลยครับ ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภเด้องวดนี้ครับ ขอเลขออกมาตรงๆเด้อปู่เด้องวดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสาม สาธุสาธุสาธุ